สวัสดีครับลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับเชื้อเห็ดปวกนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ อ่า ทักกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวสิทิม ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เนาะครับเนาะ เห็นว่าเชื้อกำลังเดินครับเดินเต็มที่นะครับ นะครับสปอร์เขากำลังเดินนะครับ นะครับ สปอร์เขากำลังเดินนะครับพี่น้อง นะครับ ครับเอาเป็นว่าคันผู้ใดนะครับต้องการเชื้อ เห็ดปวกเห็ดโคนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวสิฝากไว้ใน ไอ ดี ไลน์ นะครับเนาะ ครับถ้าเกิดผู้ใดต้องการนะครับเชื้อเห็ดโคนนะครับเฮาก็ มีนะครับมีจำหน่ายให้นะครับอ่าเดี๋ยวสิทิม ไอ ดี ไลน์ นะครับทิม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับสำหรับการติดต่อนะครับ อ่า รวมทั้งสาขาของเฮาด้วยครับในการจำหน่าย เชื้อเห็ดนะครับให้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้เฮามีเชื้อเห็ดอยู่ หกชนิดแล้วนะครับก็มีเห็ดตับเต่านะครับเห็ดระโงกนะครับเห็ดเผาะ เห็ดก่อ เห็ดไค นะครับตัวล่าสุดนี่ก็คือเห็ดโคนครับเห็ดโคนหรือเห็ดปวก นะครับเห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกตาบบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ นะครับเอาเป็นว่าถ้าผู้ใดสนใจก็ลองแอดไลน์เข้ามาคุยกัน นะครับสอบถามเรื่องราคาเบิ่ง นะครับถ้าเกิดผู้ใดอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ ก็ลองมาคุยกันเบิ่งนะครับอ่าลองมาคุยกันเบิ่งนะครับอ่า จังใดก็ ขอขอบคุณนะครับอ่าสำหรับแฟนๆที่กำลังติดตามอยู่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับอ่าแฟนๆที่ อ่าซื้อเชื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวลงกัน อ่าเอาไปลงกันนะครับ อ่านะครับผม เอาเป็นว่า ถ้าพี่น้องสนใจ เอาละครับก็เป็นว่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ ลองติดต่อสอบถามมาเบิ่งนะครับผมอ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับก็เป็น G O L F นะครับศูนย์ สี่ โต แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับอ่า อีกรอบนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ G O L F ศูนย์ สี่ โตนะครับแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง แล้วก็เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์นะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์นะครับส่วนเบอร์โทรของสาขานั้นเดี๋ยวสิเอาไว้ใต้คลิปเนาะครับผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดกะลองโทรสอบถามเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้การสนับสนุนนะครับในเชื้อเห็ดของเฮานะครับผม อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่น้องสนใจกับแอดไลน์เข้ามาเบิ่งนะครับผมแอดไลน์แอดหยังทักเข้ามาโทรสอบถามเบิ่งนะครับ อ่าว่าเหมาะกับต้นไม้ต้นใดเฮาก็สิมีเอกสารแนบ วิธีการเพาะให้ไปนำเด้อครับเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อ่าต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ